โดยพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้าเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวันศิดา ซาคาตะ และกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญดอกไม้ บุปผาทิพยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีอัญเชิญโถบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรยุพินคำล่า และกัลยาณมิตรสิริพร สกาโมโต เป็นผู้อัญเชิญถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 5 รูป ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์อีกด้วย ในเวลา 11:35 น.สาธุชนพร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN by DMC พร้อมกับร่วมกันปฏิบัติธรรม และร่วมพิธีบูชาข้าวพระตามเวลาในประเทศไทย สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายครั้งที่ 211 โดยมีเจ้าภาพ 4 คณะนำผ้าป่ามาถวาย ซึ่งประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า คือกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะ และกัลยาณมิตรยุพินคำล่า ส่วนพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม ประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรวันศิดาสัคตะ และกัลยาณมิตรสุดใจเทสกะ ทางด้านกัลยาณมิตรปราณีสัคตะ กัลยาณมิตรพัฒนา มงคลประเสริฐ และกัลยาณมิตรศศิประภาธนกะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกุฏิที่พักสงฆ์ นอกจากนี้ยังมีพิธีกล่าวคำถวายตู้แช่แผ่ไพศาล โดยมีกัลยาณมิตรอากิโอะสัคตะ และกัลยาณมิตรทาคิซาวะชิเกมิสึ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม ในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ส่วนในช่วงท้ายท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และได้แจ้งข่าวสารงานบุญที่ทางวัดจะได้จัดตลอดเดือนมีนาคม เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมสั่งสมบุญ ก่อนที่จะได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้กระทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ